เรามาดูความพิเศษนะคะของเจ้า Estima คันนี้กันค่ะ ว่าสำหรับรถเจ็ดที่นั่งนะคะ ที่เป็นรถนำเข้าจาก Toyota มีอะไรพิเศษกันบ้างค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คันนี้นะคะจะเป็นรุ่นพิเศษนะคะ จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนนั่นเองสำหรับตัวภายในนะคะ ก็กว้างขวางมากๆนะคะ มีนะคะทั้งเจ็ดที่นั่งเลยค่ะ นอกจากความกว้างขวางของเขาแล้วเนี่ยค่ะ ก็นะคะจะมีแอร์นะคะให้ถึง สาม ตอนเลย เย็นทั่วถึงแน่นอนนะคะ และที่สำคัญคันนี้นะคะ ทางเจ้าของเดิมได้ทำการติดตั้งนะคะจอเพดานหลังคามาให้เรียบร้อยค่ะ ยังมีนะคะหลังคาแก้วมาอีกด้วยค่ะ ตัวนะคะซันรูฟสามารถเออสไลด์เปิดปิดได้โดยไฟฟ้านะคะ
Nice.
สามารถบังคับได้จากทางด้านหน้า และทางห้องโดยสารด้านหลังเลยค่ะ ประตูสไลด์นะคะเป็นไฟฟ้าจากโรงงานเลยค่ะ สามารถควบคุมนะคะ ได้จากตัวกุญแจนะคะรีโมทคอนโทรลเลยค่ะ เบาะแถวสามนะคะสามารถพับนะคะ เพื่อเก็บและเพิ่มพื้นที่นะคะ ให้เบาะแถวสองสามารถเลื่อนมาด้านหลัง เพิ่มพื้นที่นั่งได้อีกด้วยค่ะฝาท้ายนะคะก็เป็นไฟฟ้านะคะในส่วนของการปิดค่ะสำหรับ Estima นะคะ รุ่นท็อปสุดคันนี้นะคะ ซึ่งเป็นตัว Atlas มาในราคาเพียง แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ